สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อีกวันหนึ่งเนาะค่ะที่แม่บ้านจะพาน้องณลินออกไป อ่า trick or treat เนาะค่ะอยู่ mall เนาะค่ะเนาะคือวันฮาโลวีนนะคะวันฮาโลวีนเนาะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันเป็นครั้งที่สองน้องณลินจะออกไป ขอขนมช็อกโกแลต candy ตาม mall วันนี้ที่ mall ในเมืองที่แม่บ้านอยู่นี่เนาะค่ะ กะ จัดขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็อีกครั้งที่สองก็ ในเมืองแดมเบอรี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆกันขับรถไปประมาณสิบนาทีก็ถึงค่ะ จะพาไป mall นะคะวันนี้ จะพาไป mall ไปขอขนม candy ช็อกโกแลตกับน้องณลิน ตอนเที่ยงจะพาแวะไป diner กินอาหารเที่ยงกับน้องณลินที่ diner bye bye กันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะพาไป mall เนาะค่ะเนาะไปไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้าน เอาน้ำใส่แก้วแล้วก็เรียบร้อยแม่บ้านก็จะเอา ขึ้นรถไปกับน้องณลินนะคะแบบน้องณลินจะกิน พุดพันนี่ค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ มาออกไปกับแม่บ้านและพ่อบ้านน้องณลินออกไป diner กินอาหารเที่ยงก่อน
Dog.
Where dog, my dear?
Uh, don't ask.
Oh. Let go, my dear, for sure. นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ คักหลายลูกกระเตย คักหลายลูกก็ได้เพื่อนๆค่ะ แต่ละคน ปะเดี๋ยวจะพาน้องณลินออกไป กินอาหารเที่ยง diner กันเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ ตามตามแม่บ้านกับน้องณลินไปเลยค่ะ ปิดประตูลูกปิดประตู ณลินก็ได้ ยิ้มแปะยิ้มแป้นยิ้มแป้นยิ้มแปะอยู่ ยิ้มแปะยิ้มแป้นยิ้มแป้นยิ้มแปะอยู่ลูกก็ได้ Ready to go, my love.
I don't know how else to use the whipped cream, so I'm gonna.
Sounds good.
Doing, my dear? Good.
It's eleven to
Twenty to one.
It's October twenty-eighth, and it's four minutes to eleven.
วันนี้พานารินมา
I see somebody with costume over there.
ห้างนะคะ
Can we go now?
พาน้องนารินมาขอขนม candy อยู่ห้างนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมอยู่ห้างให้เด็กๆมาขอขนม candy ค่ะ อยู่ mall ค่ะมาตามนารินไปเลยวันที่สองค่ะเข้ามากันค่ะนารินก็มานะคะไปเข้าไปในห้างกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าเพื่อนๆที่รักคะตรงจุดนี้แม่บ้านขอเอาเสียงลงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมาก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 ค่ะแม่บ้านจะเอาเสียงดนตรีเขาแทนเนาะค่ะเนาะขออภัยด้วยค่ะเด้อ ภารกิจของน้องณลินขอขนมในวันฮาโลวีนวันนี้ก็ได้จบสิ้นลงน้องณลินก็ได้ถอดชุดฮาโลวีนออกเรียบร้อยก็เล่นของเล่นในมอนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ บรรยากาศดีอีกแล้ววันนี้โอ้ยเนาะ
Daddy, could I sit without a seatbelt or like?
นอนเฝ้าตลอดนุกกี้นี่เวลาแม่ทำอาหารแม่บ้านก็กลัวเดินชนเนี่ยถอยหลัง ทอดหมูค่ะ วันนี้ทอดหมู วิธีทอดหมูของแม่บ้าน หมูกระเทียมพริกไทยดำ ก็คือหมูแดดเดียวหั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า หมูแดดเดียว ขอทอดให้เรียบร้อยแม่บ้านชอบเอาเหลืองๆกรอบๆน้อยหนึ่ง เหลืองยังบ่ทันได้ที่นะคะเนาะ แล้วเรียบร้อยก็พากันกินสิคะนี่เลยค่ะ วันนี้อาหารง่ายๆข้าวคั่วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทอดหมูกระเทียมนั่งกินแซ่บๆกับน้องนารินพุ่นน่ะจกเลียนิ่มเน็บเน็บเน็บเลยอ่ะแม่บ้านขอตัวไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนนะคะเนี่ยบ๊ายบายกุกกี้ว่าไงเอ้ยกินเร็วกว่าหมู่เพิ่นนี่เพิ่นนะถ้วยเพิ่นหมดนะกินเกลี้ยงเลยนะพอแต่เฮาวางลงก็ชุบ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 หมดทันทีค่ะ กินเร็วค่ะเอ้ยบ่หายใจเลยนะเพิ่นกินอาหารเนี่ยน้องมากุกกี้นี่กินเร็วอีหลีเนาะมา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 ไปไปมับมับมับไปกินเร็วอีหลีเจ้าหมาน้อยกุกกี้ของอีแม่นี่บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายส่วนนี้ก็บ๊ายบายนารินบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ย